เขาว่าพี่ตัวดำ ใครๆก็ว่าพี่ดำ ดำตรงไหน ดำตรงไหน นี่ ดำตรงไหนนี่ เอ้ย แต่นี่ นี่ นี่ นี่ดำตรงไหน ว่าทะเลนะว่าดำไม้นะ เอาไหนอะ ทางนี้ นี่ นี่ ว่าทะเลว่าดำไม้ พี่ดำตรงไหน นี่พี่ใช้กันแดดตัวนี้ กันแดดมนตรา กันแดดผิวกาย ดำตรงไหน ถ้าแลว่ามันดำตรงไหน เรียกเราอยู่ได้ อีเขียว อีดำ เรียกอยู่ได้ทุกคน ดำไหนอะ คนนี้ถ้าเห็นแหละก่อนอะ เห็นแหละเมื่อก่อนอะ ว่าพี่ดำขนาดไหน นี่ภาพเมื่อก่อนพี่แหละ อันนี้เมื่อก่อนพี่ว่าดำขนาดไหน ถึงตอนนี้เรียกเราอีเขียว อีดำ มันใช่ที่ไหนล่ะทุกคน แต่ว่าใครที่ว่าไม่อยากดำ อยากตัวขาวๆอะ อ่ะ นี่เลย พี่เอก็แนะนำ กันแดดมนตรา กันแดดผิวกาย มันดำตรงไหนวะ คนมันขาวเนี่ยมันดำตรงไหนแหละที่แต่ นี่ถ่ายแลแค่เดียวว่าพี่เอดำมาก ครึ่งตัวค่ะ ครึ่งซีก เราดำไหมวะ โอเค ดำไหม
กล้องกำลังบอกว่าไม่สามารถเพิ่มถึง 50 ไลค์ได้
โอเคไหม แนะนำเลย ตัวนี้นะ ซื้อกันมาใช้เลย อยู่ในตะกร้า มาเรียกพี่ดำได้ยังไง นี่เมื่อก่อน เห็นไหม ดำจริง ดำจัง แต่ ณ ตอนนี้ จัดไปนะ อยู่ในตะกร้า ห้าแถมหนึ่ง ตอนนี้ จิ้มเลยค่ะ จิ้มไปห้า เดี๋ยวใส่ไปให้หกเลย